จ้า เกษตรอินทรีย์วิถีลูกอีสาน มื้อนี้สิพามาแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ย่างจ้ะ นี่ ไก่ย่างเฮาสับไว้แล้ว นี่เครื่อง ก็คือแกงหน่อไม้ส้มล่ะจ้ะ แต่ว่าเฮาใส่พริก ใส่กระเทียม แล้วก็ตะไคร้แหม ตำ ตำให้มันละเอียดก็มาใส่หม้อ นี่ แล้วก็ใส่ใบมะกรูด เคยกินบ่จ้ะ แกงไก่ย่างใส่หน่อไม้ส้ม นี่ เอาใส่เลย เพราะว่าไก่มันสุกแล้ว ให้มันเปื่อยใส่กันมันจั่งแซ่บ เดี๋ยวข้างหม้อมันเดือดแล้วมันเปื่อยใส่กันแล้ว เฮาจั่งปรุงเนาะจ้ะ นี่ผักอีตู่ เฮาซื้อมาแล้วนี่จ้ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เฮาตำเกลือกับชูรสใส่กันกับบักพริกแล้ว นี่ เดี๋ยวหม้อมันเดือด เฮาก็ซิมเบิ่งได้เลย แล้วก็ใส่ผักอีตู่เลยจ้ะ จ้ะ โอเคนะจ๊ะเนาะ เดือดแล้ว ถ้าเฮาใส่ไก่ย่างนี่มันสิหอม มันสิแบบว่าบ่มีกลิ่นไก่ เวลาเฮาแกงเฮาหยังนี่แหม มันสิหอมย่าง หอมย่างไก่ใส่กับหน่อไม้ส้มนี่ เดี๋ยวซิมเบิ่งได้เลยจ้ะ แซ่บบ่ หอม รสชาติแนวใดเฮาก็ปรุงเอาเลย ตามสบาย นี่จ้ะ โอเคเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิกินให้เบิ่งจ้ะ นี่จ้ะ ใส่ผักอีตู่แล้วก็ปิดไฟเลย ปรุงตามสบาย รสชาติเฮาสิเอาแบบ โอเคเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ นี่จ้ะ เห็นบ่ น่ากินมาก นี่จ้ะ แกงไก่ย่างใส่หน่อไม้ส้ม นี่ แซ่บ หอม จ้ะ นี่จ้ะ เรียบร้อยแล้ว มากินข้าวนำกันเด้อจ้ะ แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ย่าง แอดมินกำลังลงมือละจ้ะ กับตำแจ่วบักพริกนี่ จ้ะ โอเคเนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อจ้า เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าจ้า จ้า สวัสดีค่ะ